เต็นท์รถคุณหญิงมีรถใหม่มานำเสนอ SLC 300 AMG ปี2017 รถศูนย์ Benz Thailand Warranty ครบเลยครับ เกือบ 3 ปีเต็ม เราไม่ต้องห่วงเรื่อง service หลังการขายแน่นอน เป็นตัวท็อปสุดของศูนย์ ลูกค้าซื้อมานำออกมาจากศูนย์ปุ๊บ แต่งรอบคันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ทั้งภายนอกและภายในจะเป็นสีเบาะ two-tone ขาวดำสวยงาม วิ่งเพียง 5,000 โลเท่านั้น ฟังก์ชันตัวนี้จัดเต็มมาเลย ฟังก์ชันพิเศษที่ผมชอบมากก็คือจะเป็นตัว Keyless Go นะครับกุญแจนี่เราไม่ต้องออกมาจากกระเป๋าเลยนะครับ สามารถเสียบไว้อยู่ในกระเป๋านะครับ เดินเข้าไปที่ตัวรถ เปิดประตูรถมันก็จะเปิดล็อกเองนะครับ เข้าไปปุ๊บกดสตาร์ทรถรถก็สตาร์ทตัวมันเองได้เลยนะครับผม และมาพร้อมกับตัวไฟ LED นะครับ ทั้งหน้าและหลังสวยงามกันเลยทีเดียว ตัวนี้พิเศษจากตัวที่แล้วตรงที่รถนะครับ มีเป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบนะครับ พร้อมกับเกียร์ 9 สปีด ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืม แอดไลน์ Official Account เราด้วยนะครับ ที่ @koonyingcar ติดตามข่าวสารรถเข้าใหม่ๆได้ทุกวันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ